บาง บางกรรมบางอย่างอกุศลกรรมบางอย่างเฮ็ดไว้เป็นอสงไขยแล้วก็ยังมาตกในสู่ปัจจุบันชาติอันนี้ เฮ็ดไว้หลายร้อยชาติพันชาติล้านชาติแสนชาติละ ก็ยังมาได้รับเนี่ย กรรมที่เพิ่น ถูกกล่าวตู่ถูกใส่ร้าย โดยต้นเหตุเพราะว่าเพิ่นเองในสมัยชาติหนึ่งเพิ่นก็เคยกล่าวตู่ใส่ร้ายพระปัจเจกพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าองค์นั้นชื่อว่าพระสุรพีปัจเจกพุทธะ มาเข้ามาบิณฑบาต สมณะหัวโล้นอันนั้น จะได้มีธรรมมีศีลมีธรรมมาจากไหนกัน ด้วยเหตุแห่งอกุศลกรรมอันนั้น ที่เพิ่นเว้านะบ่ฮู้ว่าล้านชาติมาแล้วเด้ ตกในชาติปัจจุบันของพระองค์เอง จึงเป็นเหตุให้พวกมิจฉาทิฏฐิกล่าวคำ ทิฏฐิหกสิบสองอันเป็นมิจฉาทิฏฐิเพื่อให้พระองค์เป็นผู้แก้ นั่นนี่คือกรรมอันกล่าวตัว สมณะหัวโล้นอันนั้นจะมี ศีลธรรมคุณธรรมมาจากไสกันเด้นี่เว้าแค่นี้ พระองค์ต้องแก้ทิฏฐิหกสิบสองของพวกมิจฉาทิฏฐิพวกนิครนทั้งหลาย อยู่ถึงหกสิบสองทิฏฐิเพื่อให้ตกไป นี่คือกรรมอันกล่าวตัวอันหนึ่ง บางพระชาติ ที่เพิ่น ถือกล่าวตูใส่ลายเป็นของสืบต่อเนื่องมาอีกอันหนึ่งก็คือว่าถูกนางมาคันธิยะซึ่งเป็นมเหสีของพระเจ้าอุเทน ไล่ กล่าวตูแล้วก็ไล่ บ่ให้ภิกษุตลอดทั้งพระองค์นั่นแหละบิณฑบาตในเมืองนั้นในเมืองพระเจ้าอุเทนนั้นก็ ก็ด้วยเหตุผลกรรมที่ว่าสมัยหนึ่งเกิดเป็นคนเลี้ยงช้าง เกิดเป็นคนเลี้ยงช้างเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งเนี่ย คนละศาสตร์กันเด้กับตัวนั้นเบิ่งดูว่าธรรมดาเด้ ด้วยความคึกคะนองอันนั้น เออ กระใสข้อสร้าง ไปไล่เพิ่น ไปไล่พระปัจเจกพุทธเจ้า คือพระปัจเจกเพิ่นมาบิณฑบาตธรรมดาเพิ่น เป็นคนเลี้ยงช้าง ใส่ข้อสร้างไล่เพิ่น เออเพิ่นก็สิเงินบ่เพิ่นหอได้เนาะ เออเพิ่นก็หอหนีเสยอย่างเดียวจังซั่นแล้ว ที่นี่กรรมอันนั้นก็ตกมาสู่ในปัจจุบันชาติของเพิ่นนี่ ไปบิณฑบาตทั้งใดก็ตาม ถือเขาไล่ แม้กระทั่งภิกษุสงฆ์ก็ถือไล่ เออ นั่นแหละ จังว่า สิ่งใดที่พวกเฮาเฮ็ดไว้ถ้าเฮาบ่ บรรลุ เฮาก็ได้กลับคืนไปรับคือเก่าเด้ขนาดพระพุทธเจ้าบรรลุขนาดว่าเป็นพระพุทธเจ้าบ่แห้งแล้ว ก็ยังถือเศษกรรมอันนี้มาให้ผลในศาสตร์ปัจจุบันนี้คือศาสตร์สุดท้ายนี่เอง นั่นแหละ นางมาคันธิยะมื้อนี้ก็กล่าวตูก็ใส่ร้าย นี่พระเจ้าอุเทน เป็นเหตุแห่งกรรมต่อเนื่องอีก <coughs> พวกเดรัจฉีทั้งหลาย เมื่อรวมอภิรมย์กันแล้วกับนางสุนทรีก็ขาดนางสุนทรีนั่น ตายแล้วก็เอาไปมกไว้ใต้คันธกุฎี แล้วก็มีการประกาศแจ้งว่า พระพุทธเจ้านั้น เสพสมกับนางอันนี้แล้ว ทำลายหลักฐานโดยการฆ่านางอันนี้ ก็เอาไปยัดไว้ทั้งใต้คันธกุฎีนั่นแหละพวกตรวจกับพวกพวกเดรัจฉีคือเก่านั่นแหละตรวจ นั่นแหละเป็นทั้งสั้นนี่คือมันสิสืบต่อเนื่องทั้งเบิดล้วนแล้วแต่ว่าเป็นอกุศลกรรมที่เพิ่นเฮ็ดไว้ก็บ่รู้ว่าแต่ชาติใดคือกันมันนับยาก นั่นแหละ แต่ว่าพระเจ้า อยู่ในเมืองโกศลนั่นแหละพระเจ้าพระเสนเป็น ผู้สืบสวนเองไปจังซั่น นี่เป็นกรรมอันบ่สมควร ที่เพิ่นก็ก้าวตู้เพิ่นก็ใส่ร้าย แล้วก็ด้วยต้นเหตุ ผลกรรมอีกอันนึง ที่ว่าในสมัยศาสตร์นี่เอาใกล้ๆบัดนี้ สมัยที่เกิดกับพระพุทธเจ้ากัสสปะชื่อว่านายโชติบาลเป็นนักเลงสุราเอิ้นว่าคนเมาเหล้านั่นแหละคนกินเหล้าธรรมดานี่แหละ ในตอนนั้น พระพุทธกัสสปะ เดินออกไปเพื่อสิทำการบวช เพื่อสิตรัสรู้ก็เลยถามกัน ถามว่าท่านสิไปไสว่าเออเฮาสิไปทำพิเนศกรรม เพื่อแสวงหาอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ เพิ่นนี่ก็เมาเหล้าเนาะก็ว่าสัมมาสัมโพธิญาณสิมีมาจากไสกันเด้อ ใส่หัวเนี่ย ครั้งที่สองก็เว้าซ้ำอีกเด้ ตอนนั้นบ่ทันได้ฟังธรรม แค่ว่า พกา เนี่ยพราหมณ์ชื่อว่าพกา มาส่วนว่ามาส่วนโชติกา นายโชติกาเมาเหล้านี่ ให้ไปฟังธรรมพระพุทธเจ้านั่นสมณะหัวโล้นนั่นสิมีธรรมมาจากไสนี่ เป็นเหตุให้เพิ่นต้องได้รับ ผลกรรมในศาสตร์ปัจจุบันนี้เฮ็ดให้ตรัสรู้เนิ่นช้าถึงหกปี คำบอกอันนี้บ่แม่นคำบอกที่มีเจตนาเด้ บ่บ่ได้เจตนาเว้าไปจังซั่นแหละ บ่ได้มีเจตนาหวังทำลายทำลายอหย่างแต่ว่าเว้าไปซื่อๆนี่แหละ เฮ็ดให้พระองค์นั้น เดินทางผิดอยู่ถึงหกปีส่วนพระพุทธกัสสปะสิบห้ามื้อบรรลุ เนี่ยต่างกันอยู่ แต่โดยเหตุกรรมอันบ่สมควรอีก สมัยนั้นเกิดเป็นลูกชาวประมง แต่ว่าบ่ได้ไปสิดเบ็ดนำเขาดอกเขาไปสิดเบ็ด มาเขาก็ได้ปลาแค่ไปยิ้มหัวเราะนำเขาซื่อๆได้นี่ ว่ามันยังสูปลา ยิ้มนำเขาซื่อๆได้นี่นั่นแหละมันโมทนาทั้งใจแล้วเห็นบ่ล่ะบ่ได้ปากขึ้นมาเด่น ยิ้มซื่อๆด้วยต้นด้วยกรรมอันนี้เฮ็ดให้พระองค์นั้นเป็นโรคปวดหัวเป็นประจำมึงดูฮะ แล้วโรคประจำกายพระองค์มีปวดหัว แล้วก็มีปวดหลังพร้อม สมัยหนึ่งที่เพิ่น เคย เอิ้นว่าเป็นลูกเศรษฐีแต่ว่าเป็นผู้มีกำลังมาก นักมวยปล้ำนั่นก็เป็นธรรมดาอาชีพของเขา เขาก็หาตีมวยชกไปทั่วเมืองนั่นแหละมีชื่อเสียงโด่งดังด้วยความคึกคะนองของเจ้าของเองขึ้นไปตีกับเขานั่นแหละ กระโดดขึ้นเมื่อเขาล้มลงแล้วคือเขาแพ้แล้วล่ะที่จริงเขาแพ้แล้วแต่ว่ากระโดดขึ้นสูง เลยหัวบุรุษหนึ่งนะแล้วก็เอากระเข้านั่นทุ่งลงที่กลางหลังเขา ด้วยเหตุผลกรรมอันนี้ก็ได้เหตุให้พระองค์นั้นปวดหลังเป็นประจำ เวลาพระองค์แสดงธรรมนี่แสดงไปแสดงไปอย่างสี่บางที่เพิ่นปวดหลัง เพิ่นก็บอกสารีบุตรเธอจึงกล่าวแสดงธรรมต่อ ตถาคตจะเอน เนี่ยเพิ่นก็นอนตะแคงไปปวดหลัง เอนเนี่ยคือเพิ่นก็เอนโดยเอา เอาชานระงับอาการปวดเพิ่นนั่นแหละ บางที่ก็ให้พระกัจจายนะพระกัจจายนะเธอจงอธิบายธรรมข้อความนี้เถิดตถาคตจะเอน ปวดหลัง เนี่ยโรคประจำของเพิ่นแบบนั้น แต่จังว่ากรรมมันบ่สมควร สิไปกล่าวอิหยังกับพวกเฮา ทุกคนซุมื้อนี่ตั้งจิตตั้งใจด่าพระด่าจงสงฆ์องค์เจ้าคักๆเอออันนั้นก็บ่ทันได้เป็นสงฆ์องค์เจ้าปานใดนะอันพวกที่ว่านี่เฮ็ดให้ปวดหลังเป็นประจำแม้กระทั่งว่าการไปยินดีพอใจในการปานี่ เออไปดีใจนำเขาที่เขาสิเบ็ดได้ปลา เนี่ย นักมวยปล้ำตั้งสิแน่อันนั้นคนธรรมดาแท้ๆก็ยัง เฮ็ดให้มาได้รับกรรมในชาตินี้อีก นั่นแหละจังว่าหลายๆอย่างในกรรมอันบ่สมควรอันนี้คือถ้าเฮาสิหาอ่านหาศึกษาเบิ่งก็อยู่ในพุทธอุทานหรือพุทธอปทาน อปทานทางอกุศลอันนี้ บ่แม่นอปทานทางกุศล อปทานทางกุศลก็มีอยู่ แต่ว่าเฮาสินำมาเพื่อเป็นเครื่องตักเตือนเจ้าของเองขนาดพระพุทธเจ้ายังได้รับ ยังได้รับกรรมอันนั้น เป็นหยังเทวทัตจังกลิ้งหิน ใส่เพิ่นเอง ในสมัยการศาสตร์หนึ่งก็คือว่าเพิ่นก็เป็นเกิดเป็นน้องกับอ้ายกันนั่นแหละ ด้วยความบ่พอใจน้องหรือว่าอยากได้เมียน้องว่าง่ายๆซะ เออแล้วเอาหินนั่นทุ่มน้องชายตายแล้วก็เอาเมียนั่นแหละ มันก็มีเหตุอยู่ในหันว่าน้องเป็นผู้รังแกเมีย ก็เลยเกิดสงสารน้องสะใภ้เออก็เลยฆ่าน้องชายตายซะเอาก้อนหินนั่นละทุ่ม ในชาติปัจจุบันนี้เพิ่นก็เลยถูกเทวทัตกลิ้งหินใส่ขึ้น แต่ว่าหินนั่นมีแนวมารองรับไว้มันก็เลยเกิดกลายเป็นแค่ว่าสะเก็ดสะเก็ดของหินนั่นกระเด็นมาถูกที่หลังเท้า เฮ็ดให้พระโลหิตห่อนั่นเองเป็นหนอง เป็นหนอง แต่ในสมัยการศาสตร์หนึ่งก็คือกันล่ะเพิ่นก็เกิดเป็น วัยรุ่นที่อยู่วังสิบห้าหรือสิบหกปีประมาณนั้นเอิ้นว่าเล่นลูกขวาง เอาผ้ามาพับใส่แล้วเอาลูกหินใส่กลางล่องแม่น ไปล่องก็ไปล่องใส่หลังตีนพระปัจเจกตี <laughs> ไปถือหลังตีนพระปัจเจก เพิ่นกับพระโลหิตห่อคือกันนั่นแหละ ไงอันนี้ก็บ่ได้ตั้งเจตนาเด้ จึงเป็นเหตุบัดนี้เป็นเหตุให้ หมอชีวโกมารภัจจ์ผ่าหลังเท้าโดยไม่ต้องใส่ยาชา ตะกี้มันมีเราได้ยาชาฟินสกัดนั่นแหละยาชาตะกี้ก็ดี ทั้งๆที่ยาชาก็อยู่ในห่อผ้านั่นแหละ แต่ว่ากรรมบันดาลไว้บ่บ่ให้หมอชีวกเห็น ผ่าสดๆคิดว่าเอาเข้าผ่าสดๆก็ดี ถ้าเอาน้องออก เป็นเหตุแห่งกรรมอันนี้มาหนึ่ง <coughs> จึงว่าทุกทุกอย่าง ได้รับเบิด ในการทำลายทำลายบ่ว่าทำลายทำลายพระอริยะเจ้ายังมีพระปัจเจกเป็นต้นจากที่ในสมัยที่เพิ่นเฮ็ดมา แม้กระทั่งว่าเฮ็ดใส่บุคคลธรรมดา แล้วก็แม้กระทั่งว่าไปยินดีพอใจในในในเขาเฮ็ดบาปเป็นว่า เขาสิบเบ็ดนั่นนะก็ยังเป็นเหตุให้ตัวนี้ได้ จังว่าหลายๆอย่างที่ พวกเฮาอาจจะบ่เคยได้ยินได้ฟังแนวมื้อนี้ ได้ยินได้ฟังแน่แล้วล่ะแต่ว่าเว้าไปเรื่อยๆเออเพื่อเป็นเครื่องเตือน <coughs> ขนาดสัตว์เพิ่นยังบ่ให้ดูถูกบ่ให้ดูถูกเหยียดหยามกัน ภาษาอิหยังกับคนขึ้นมาอีกเออเดี๋ยวเลิศเล่อขึ้นมาอีกก็คือ ผู้เพิ่นบวชรักษาศาสนานั่นเอง ตัวนี้มีกรรมหนักกว่าหมู่เด้ ถ้า ในการประมาทบัดเฮาบ่ได้รู้จักคุณของเพิ่นว่าเพิ่นมีคุณต่อโลกมากหรือว่าเพิ่นมีคุณธรรมสูงขนาดใดไล่ขึ้นมาสูงสุดก็คือพระอรหันต์ ลดลงมาอีกพระอนาคาพระสกิทาคานะ ไล่ลงมาพระโสดาแล้วก็ผู้มีฌานผู้ทรงฌานผู้ทรงศีลนะไล่ลงมาตามตามขั้นตามขีดผลกรรมอันนั้นก็ยังพอแห้งอยู่ มีอีกมาก แม้กระทั่งว่าเหตุที่อายุแปดสิบปีจังซี่ก็คือขายักษ์แปดสิบปีนั่นแหละขายักษ์แปดสิบปีเพราะว่ายักษ์มันไปไปจับกิน ไปกินคนในเมืองเพิ่นก็เลยมีอายุแปดสิบปี ขนาดทำดีได้นี่ รักษาคนเป็นล้านแต่ว่าขาคนคนเดียวคือขายักษ์ลากสดอันนั้นเป็นเป็นมนุษย์กินคนมนุษย์ตัวนั้นสิล่างไง ขาคนนี่ขาดีขาเพื่อป้องกันบุคคลผู้อื่นบ่ให้บุคคลผู้อื่นตาย กรรมอันนั้นก็เลยยังเฮ็ดให้เพิ่นอายุนั่นแหละแปดสิบปีในปัจจุบันนี้ หลายอย่างอยู่ <coughs> เดี๋ยวภาษายังกับพวกเฮาเนาะ <laughs> ขนาดเพิ่นเป็นพระพุทธเจ้าเลยเด้นี่ แล้วกรรมมันบ่สมควรอีกอันหนึ่งเป็นหยังเพิ่นคือเจ็บท้อง แล้วก็ไปกินนั่นอาหารที่เขาเถียงกันเรื่องสุกรมันดวะแปลว่าหมูหมูนั่นหมูนี่ ก็สร้างมันดอกบ่แปลดอกมันเถียงกันว่า <laughs> เป็นอาหารครั้งสุดท้ายของเพิ่นจากบ้านของนายจุนทะรักษาศรัทธานั่นเอง สมัยที่เกิดเป็นหมอยาอันนี้ เป็นหมอยารักษาโรคหลายอย่าง รักษาตาเขาหายแล้วแต่ว่าเมียมาบังคับ ถ้าว่าได้เงินนี่ก็ คือว่าด่าผัวนั่นแหละเอาง่ายๆว่าด่าผัวนั่นนั่นนั่นนี่ยังสั่นยังสี่ก็เลยไปใส่กลเทเพทุบายให้เขามาใส่ยาอีกที่หนึ่งจังสิหายขาดเด้อตั้งแต่ไปปรุงยาเพื่อจะเห็นให้เขาตาบอดแต่ว่าไปผิดสูตรนั่นใดบุแล้วเขาเก็บท้องตาย เขาเก็บท้องตายเขาก็สาบแซงแล้วบัดนี้เออกรรมนั่นก็ตกต่อนางพิมพาคือกันอืมก็เฮ็ดให้เจ้าชายสิทธัตถะออกลักหนีออกบวชหกทุ่ม <laughs> เออปะลูกปะเมียออกบวชแบบนั้นบ่ได้คือองค์อื่นๆเด้องค์อื่นๆบ่ได้ลักแบบนี้เด้ องค์นี้ต้องแบบนี้นะเพราะว่ากรรมของเพิ่นเฮ็ดเองนั่นแหละ <coughs> นั่นน่ะเป็นกรรมของนางพิมพาจะต้องแบบพลัดพรากแบบกระซาก แบบกระซากขาดออกเลยเฮ็ดให้เสียใจ ตัวเพิ่นเองก็ได้เป็นแบบนั้นแหละ พอฟังความเมียสัตว์นี่มันทุกอย่างมันมีเหตุเบิด มันจึงมีผลแบบนี้นั่นเอง แล้วอีหยังอีกแน่ละหลายอยู่ <laughs> หลายอันนี้เอิ้นอปทานทั้งอกุศลกรรมที่เพิ่นอปทานขึ้นมา เอ่อเพื่อสิแสดงต้นเหตุผลกรรมต่างๆที่ นำมากล่าวเตือนพวกเฮาเองนั่นแหละ ไผสิเป็นจังใดก็สร้าง ถ้าบ่เป็นเรื่องข้อขาดบาดตายของเฮาจะไปสนใจจักบ่ล่ะเออถอยออกมาโลดมันชนะโลด เออให้มันแบกโลกไว้หั่นแหละส่วนเฮาเหยียบโลกเข้าใจบ่โลกนี้เขามีไว้เหยียบบ่ได้มีไว้ โลกนี้บ่ได้มีไว้แบกเด้เข้าใจว่าล่ะเออ ทุกอย่างเป็นสมมุติจะไปติดสมมุติ มันก็แค่นั้นแหละ มันก็แค่นั้นแหละเดี๋ยวนี้อีหยัง จะไปปล่อยวางแต่ปากปล่อยวางแต่ความอยากชนะเด้เออ บัดเมียหนีผัวหนีน่ะให้น้ำกันงึกงากงากก็นำขากันอยู่ว่าซั่นเนาะพวกปล่อยวาง เรื่องซั่นพวกปล่อยพวกปล่อยวาง <laughs> มันบ่แม่นของง่ายปานนั้นเด้ก็บ่ปล่อยวาง มันขาดออกจากความรู้สึกในความอะไรบ่แห้งแล้วมันบ่มีธรรมารมณ์เข้าไปอยู่ในหันแล้วมันบ่มีวิญญาณ อยู่ในหันแล้ว มันมีแต่รู้กับรู้เท่านั้นเด้ของจริงมันนั่นน่ะมันเป็นความรู้สึกที่ถอดถ่ายออกเบิดแล้วนะ สติมันทันเบิดแล้ว นั่นแหละ เข้าใจว่ายายคำใด หาพญานายปะเจ้าเจ้าสิบ่นำขาอันผู้เขามาแย่งผัวเจ้าติ เฮ็ดจังใดบ่ขายิงแมงเลยบ่ <laughs> ก็บ่เคยอีบูดติ ติอีบูดแต่ขนาด ขนาดตายเป็นผีแล้วยังสิไปบีบคอเขาอยู่เด้ ก็ของหายากขนาดนั้นไผสิบ่เสียดายเนาะ <laughs> เออของหายากเด้ จังซั่นแหล้วบ่ยากจังไดก็เบิ่งแหน่บ่เป็นตาเข้าไปใกล้จักเม็ด แต่ผู้หญิงกับผู้หญิงคือกันก็ยังตื่น <laughs> เป็นจังซั่นล่ะ จังว่ากรรมมันบ่สมควร ในอปทานล่ะมีอยู่ถ้าสิเอาหลักฐาน หลักฐานอยู่ในหนังสืออปทานเล่มหนึ่ง จังซั่นแล้วพวกเฮาก็เตือนเจ้าของเองนั่นแหละ สิ่งมันมีหลายกว่านี้อยู่มันมันลืม ใครแน่ตัวมันผุดขึ้นมาให้พอได้ไหลไปอยู่นี่จักหน่อย <laughs> ฉะนั้นเฮา การที่สิรู้อุปนิสัยซึ่งกันและกันก็ต้องอาศัยกันอยู่นำกันนานๆเด้ เฮาจังสิรู้อุปนิสัยของกันและกันแล้วก็ต้อง ถ้าจะรู้ภูมิจิตภูมิธรรมก็อาศัยการสนทนาคือการคุยกันนั่นแหละ คนเฮาคิดแนวใดฝังใจไว้แนวใดก็สิเอาเรื่องนั้นแหละขึ้นมาเว้า เพราะว่าคนทั้งหลายเนี่ยเจ้าของเป็นแนวใดก็เข้าใจว่าผู้อื่นสิเป็นแนวนั้น ฉะนั้นอย่าเชื่ออะไรนะ โดยโดยฟังความข้างเดียวเด้อ แม้กระทั่งว่าอย่าเชื่อแต่ว่าฟังความข้างเดียวอย่าเชื่อแม้กระทั่งตาเห็นอย่าเชื่อแม้กระทั่งสิ่งที่ได้ยินได้ฟังอย่าเชื่อแม้กระทั่ง กระทำสืบต่อกันมามันบ่ธรรมดาเด้ธรรมะของพระพุทธเจ้าละเอียดลึกซึ้งต้องเข้าไปสัมผัสรู้เห็นด้วยตนเอง โดยความรู้สึกของตนเองไปพร้อมหมดดี บ่แม่นเรื่องบ่แม่นเรื่องยากแล้วก็บ่แม่นเรื่องง่าย เข้าใจบ่ยายร่ม <laughs> ยายฮิปโปเบิ่งหยังเดี๋ยวนี้ เอาหูฟังอยู่บ่เดี๋ยวนี้ คือเฮ็ดตาสิเงียงไปทั่วทีปทั่วแดนแท้ <laughs> ถ้าบ่ฟังตั้งใจพิจารณาตามมันบ่เข้าใจเด้ บ่แม่นของเข้าใจง่ายปานใดเด้ พวกเจ้าโดยเฉพาะพวกเจ้าแหละ <laughs> ถ้าเว้ายังเห็นบ่ล่ะแต่เฮาวางสิซึ้งลึง อยู่ แนมเบิ่งตาเพิ่นก็ถ้าเฮาเลี้ยวไปนี่หมอบเด้หมอบลูไปทางนั้นลูไปทางนี้เรียกว่า ย่านถาม เพราะว่าบ่จักหยังเนาะ เออต่อไม้แสนคำพวกนี้ ต่อไม้แสนคำรู้จักบ่ เลื่อยโซ่เขาก็ยังย่านเขาบ่กล้ารับจ้างเลย <laughs> จังซั่น นั่นแหละเอาเอาไปพิจารณา แต่สิ่งสำคัญที่พวกเฮาก็ให้ปฏิบัติตามสมควร โดยฐานะของพวกเฮาเองแหละกูรักษาศีลบ่ได้เบิดมื้อกูก็เอาในขณะกูสินอนนั่นแหละเด้อ เอาให้มันเต็มที่ในขณะเฮาสินอนนั่นแหละแล้วก็ตั้งกำหนดเวลาเอาไว้ว่าสิเอาฮอดตีห้าหรือหกโมง หกโมงเช้าแล้วเลิกเลิกข้อที่บ่ได้นั่นแหละอันมันได้ก็ได้ไปอันบ่ได้ก็สร้างมัน เออมีสี่ข้อมีสามข้อดีกว่ามีจักข้อตัวศีลก็เลยคือคนใส่เสื้อล่ะมีเสื้อขาดใส่ดีกว่าบ่มีใส่ตัวเนาะ <laughs> ก็แพงสั้นตัว เอาแบบง่าย เฮ็ดจังไดมันบ่กล้าขนาดนั้น มันบ่มีผู้ใดกล้าปะเมียปะผัวมาบวชดอกอยู่นี่ แม่นบ่ยายลม ขนาดลูกก็บ่มีนำกันก็ยังบ่กล้าปะผัวมาบวชอยู่ผัวก็บ่กล้าปะเมียคือกันเนาะ สิไปว่าหยัง อันเอาน้ำผลไม้ให้กินน้ำหยังคือน้ำหมักเมาเนาะ <laughs> ซีมปั๊บเข้าใส่ลิ้นเพิ่นใจของเพิ่นแนวนี้เด้ กูจงไว้ให้ยายลมพุ่นเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้เออปานนั้นว่าสิไปนิพพานว่าซั่น <laughs> ผมบ่เอาแล้วอาจารย์ผมสิไปนิพพานว่าซั่น เออ น้ำหมักเมา จิบเข้าไปปุ๊บคิดฮอดเมียปั๊บทันทีเลยเบิ่งดูกัน เออพอถ้าเขาดวงแม่นอยู่บ่แม่นอยู่ครับว่าซั่นนิพพานบ่แนวนี้ว่า <laughs> แต่จังซั่นแหละ ถึงว่ากินเบิดเขากินอยู่ตลอดดอก <laughs> บังคับกินได้ยังกินว่าซั่นจงไว้อีหลีมันสิบูดมันเปิดฝาแล้วนั่นรู้จักว่า <laughs> จังซั่นแหละปานตาสินนั่นแหละ ให้ นะ <laughs> เป็นตาดีใจได้เบิ่งเล่ายิ้มหน้าซื่นขึ้นแต่ว่าผัวให้น้ำตะของเนาะ ไปยิ้มเอ้ยไปนิพพานคือกันก็เลย <laughs> เป็นซั่นล่ะ นี่เป็นความจริงเด้ นะยายลม เออเพิ่นเว้าให้ฟังอยู่บ่ เพิ่นบ่กล้าเว้าให้ฟังดอกเพิ่นขายหน้าอยากว่าเออเพิ่นย้านมันขายหน้าเพิ่นข้อยจังว่าย้านว่าข้อยบ่มีหน้า <laughs> ข้อยบ่ได้มีหน้าเด้ข้อยขายเอาจนได้ข้อย เออ จิบเข้าไปแป๊บตั้งป๊อกบ่หนึ่ง เอากินให้เบิดจะบ่ต้องเอาไว้ท่าเมื่อดอก แฮ่ๆว่าซั่น <laughs> แม่นหรือบ่แม่นว่าแม่นอย่าขับว่าซั่น <laughs> เออมันสิบูดว่า เป็นจังซั่นขนาดนั้นเด้มันธรรมดาเด้ ปากกับใจมันคนละอย่างกันเนาะ <laughs> เออจังซั่นล่ะเอาพอเมื่อ
สาธุ